สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับที่ตามใจปรารถนานะครับผมกับคุณต้อยก็ต้อนรับทุกคนมาตั้งแต่ปีใหม่ปีที่แล้วนะครับเราเพิ่งทำคลิปกันไปเมื่อตอนธันวาส่งท้ายปีวันนี้เราเปลี่ยนอีกแล้ว
ค่ะ
<laughs> เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะครับกับตามใจปรารถนาบรรยากาศที่คุณได้เห็นอยู่อย่างนี้นะฮะที่คุณได้เห็นภาพกว้างอย่างนี้นะฮะเราเปลี่ยนปรับบรรยากาศใหม่เวลานี้คือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็คือห้าโมงเย็นนั่นเองแสงก็จะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับชิลๆบรรยากาศน้ำเขียวๆที่สำคัญนะครับเราเพิ่มโซนใหม่มานะครับคนที่มาปุ๊บข้างในจะเจอกับซุ้มประตูตามใจก่อนนะครับแล้วก็จะมาเจอห้องโชว์ย่างหันหมูหันของเรานะครับที่เป็นที่โด่งดังไปทั่วเรียกว่าทั่วโลกแล้วตอนนี้นะครับถัดเข้ามาอีกนะครับเราก็จะมีโซนที่เรียกว่าเป็นโซนใหม่เป็นโซนโรแมนติกนี่ก็จะมีเรือกอนโดล่าแบบอิตาลีเวนิสอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็เป็นโซนเก้าอี้นั่งเก้าอี้เป็นคู่รักเป็น
สิบเจ็ดนาฬิกา ค่ะ อือฮึ ค่ะ โซน นี่ ค่ะ
seat เป็นเก้าอี้หวายอย่างนี้นะฮะและเราก็ยังมีห้องจัดเลี้ยงเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมายเริ่มตั้งแต่ไซส์สิบคนถึงร้อยคนเลยนะฮะมีหลายห้องหลายไซส์อาหารก็เพิ่มมาอีกเพียบทั้งเมนูซีฟู้ดเมนูเนื้อและทุกสิ่งทุกอย่างหลากหลายไปหมดและที่สำคัญมีสนามเด็กเล่นด้วย
ค่ะ เพิ่มเข้ามา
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 และมีอีกมีดนตรีสด
อา
ให้ได้ฟังกันอีกทุกวันโอ้โหเริ่มตั้งแต่หกโมงครึ่งเลยโอ้ตามใจปรารถนากับบรรยากาศอย่างนี้นี่ต้องบอกว่าสุดๆจริงๆแล้วก็วันนี้นะครับผมสองคนมีอะไรพิเศษพิเศษมามอบให้กับคนที่จะมาที่นี่ในวันวาเลนไทน์ด้วย
ค่ะ อือฮึ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะมีอะไรมาให้นะครับทุกอย่างเราเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้นะครับนี่เป็นไงคุณต้อยอื้อหือโอ้โหโอ้โหนะพิเศษสุดๆสำหรับค่ำคืนวาเลนไทน์อ่ะอื้อหือโอ้โหเป็นยังไงสุดๆไปเลยไหมคุณต้อยยังไม่พอมาอีกแล้วค่ะ
โอ้โฮ
เซอร์ไพรส์
มี
วาเลนไทน์คือต้องบอกว่าคืนวาเลนไทน์นะครับสิบสี่กุมภาพันธ์ปีนี้นะครับที่ตามใจปรารถนา เพียงแค่คุณสั่งชุดเนื้อโทโมฮอค สามพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
หรือหมูหัน หนึ่งตัว สามพันห้าร้อย บาท แล้วก็หมูหันครึ่งตัวนะครับ สองพัน กว่าบาท ผมมอบแชมเปญขวดนี้ให้ฟรีไปเลย
พิงค์นี่เลยนะ
มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาท
อ๋อ
ทุกโต๊ะจะได้รับแบบนี้ แล้วก็ดนตรีดีๆอย่างนี้นะครับ มาเล่นให้ตามโต๊ะเลยนะครับ วันวาเลนไทน์ที่ตามใจปรารถนา อื้อหือ คืนนี้เราดื่มกันก่อนไหมคะ อืม อ้าย
เปิดเลยเหรอ
เปิดเลย นี่ อื้อหือ คุณต้อยนึกถึงเรือไททานิกไหม หืม
<laughs>
เดี๋ยวนะ เอาล่ะ เย่ โอ้โห นี่
โรแมนติกเชีย
อืม โอ้โห มา สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ สุขสันต์วาเลนไทน์นะจ๊ะ อุ๊ย ลืมเอาดอกไม้มาให้
ไม่เป็นไรเรามี
หืม กินเนื้อแทนกันละกัน อย่าลืมนะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ทุกโต๊ะที่สั่งจองเนื้อโทโมฮอค แล้วก็หมูหัน หนึ่งตัว ครึ่งตัว
ครึ่งตัว
รับไปเลยครับ ฟรีจากร้าน แถมให้ดีกว่า ไม่เรียกว่าฟรี ดีไหม
มอบให้เรามอบให้
มอบให้มอบให้นะครับ
มอบให้
กินเฉพาะที่ร้านเท่านั้นนะครับ กลับบ้านไม่ได้นะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง
ค่ะ
กุมภาพันธ์ คอนเสิร์ต พี่ปูแบ็คเฮดที่นี่นะฮะ แล้วก็ ยี่สิบเก้า มีนาคม คอนเสิร์ตพี่ปั่นไพบูลย์
ไป
โอ้โห
ต่อเนื่องกันไปเลย
มาร้องเพลงรัก มาร้องเพลงรักร่วมกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เปลี่ยนคนนั่งแทนได้ไหม
อุ้ยเดี๋ยวตบเลยดิวาเลนไทน์นะ
อุ้ย เอาเหรอ <laughs> มันเคลิ้มกับดนตรีไง
เอ้า
อ่ะ ดื่มเถอะ โอ้ย กินเนื้อด้วย อ่ะ ชน เคืองทำไมอ่ะ วาเลนไทน์นะ อืม